เฮียนี่ อะไรวะเนี่ย What the fuck จำไม่ได้แล้วนะไม่ได้เล่นนาน Movement Speed สิบดาว แล้ววะ ไปไปไป เป็นไงวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเมาส์มันแปลกๆมอซัวโอ้โห โอเค <laughs> โอเค ใจเย็นๆเดี๋ยว เฮ้ย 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 เชี่ย เท่ว่ะ โอเค อันนี้กูเคยเล่นจริงแล้วบัวเนี่ยเอ็มแม่ <laughs> ทำไมกูกระจอกไงวะเนี่ย มันมันกลิ้งยังไงวะมันกลิ้งยังไงอะเอ้า จำได้ว่ามันกลิ้งได้หรือหรือหรือคนละเกมวะ หรืออันนั้นมันฮอตไลน์วะเนี่ย ว่าเดี๋ยวพวก อ๋อ คลิกขวากลิ้ง นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเคมี slow เวลาด้วย โอเค แวว อืม เชี่ย โอ้โหโอเค เล่นแบบใช้สมองนิดนึงนะมึง เอ้ย เอ้ย เชี่ย เชี่ยเอ้าอ๋อ นี่คือกูชนะใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่กูแพ้ใช่ไหม เฮ้ย เชี่ยไม่ได้เล่นนานเกมแม่งเท่เนี่ย no slow อ๋อ แล้วดาวขึ้น เราจะ perfect aim กับ no slow ได้ไหม perfect aim นี่ผมยิงพลาดไปยังวะเนี่ย อย่านะเว้ยเหลือตัวเดียว ไอ้เหี้ยโอเค โอ้ easy ว่ะ เช ขอบคุณครับ สามดาว เชีย ดูซะหน่อยเลยไหม โอเค แล้วไง เมียโดนยิง แล้วไงต่อ สี่สิบวิ no slow perfect aim สี่สิบวิ กี่สี่ดาวใช่ไหม อ้าว ว้าว โอ้โอเค โอเคตาร์ทมายิงไม่โดนมาฆ่ากูเลย โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ มันกิ้งได้ใช่ไหมไม่ใช่มันกิ้งไม่ได้ใช่ไหม เชี่ยเท่ว่ะ โอ้โห เชี่ยเอ้ย เอ้าโอเคชนะ มันจะยิงไม่โดนนะหนึ่งปะ โอ้โหพลาดไปหนึ่งนัด ช่างมันละไม่สนละ โอ้ช่างแม่งละไอ้เหี้ยในเรื่องกูเครียดอ่านละ ปล่อยเข้าไปนะ ห้าสิบวิ perfect aim อ่ะ อัปเกรดหน่อยดิ Clip size unlimited ammo คุ้มจริงเหรอวะ ลองปืนอื่นกันเลย เชียยิงแม่นแบบจอห์นวิกยิงแม่นแบบจอห์นวิกเชีย ตรงนี้ยิงได้ปะเนี่ย เก็บปืนไงวะ เชีย เจ๊เก็บไหมโอ้อ๋อกระสุนกูหมด โอเค น่าจะลูกซองกันแล้ว ไอสัตว์ ไอสัตว์เศษกระสุน อย่าอย่าทำโอเค ไอ้เหี้ย ช่างมันนะ อ๋อ ถ้าสไลด์มันโง่ด้วย What the fuck ผมได้บังได้ปะ เอ้ย โอเคแค่ตกสินะ โอ้ เชี่ยเกมไม่โคตรหล่อ อ้าวอ้าว อย่าทำแบบนั้นเซ อย่าทำแบบนั้นเซไอ้หนุ่ม เดินโยกอ่ะ อ้อ ที่ลูกซองไม่งโกงแล้ววะ What the fuck อ้อ เฮ้ย เชี่ย เกมดีครับผม <coughs> สองดาว ซื้อลูกซองมาเล่นด้วย น่าจะ perfect aim ง่ายอยู่นะ เฟิล สัตว์ลืมกดอัปเกรด เออ โอ้โห perfect aim บินไป โอ้ เฮ้ยติดติดติดแม่งเอ้ย เอาแล้วไงแล้วไง ลบ ลบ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  โอ้โห พูดไปแล้วไอ้เหี้ย จบแล้วชีวิตฉัน ไอ้เหี้ยศัตรูลูกซองเนี่ยแม่งก็สว่างจัดเลยนะ โอ้โหมาฆ่ากูเลย ยังไงหนุ่ม เดินโยกมาล่ะ โอเค เสือกแม่นนะนะ เชี่ยสุดแล้ววะ What the fuck ไอ้เชี่ยไม่ทะลุประตูอะ นั่นเลย ห่วย เฮ้ยมันยากตรงว่าเกม โอ้โหช่างแม่งละ โอ้ย อ่ะกูเอาสองดาวก็พอให้ โอเค โอ้โหเชี่ยมันก็เยอะเกิน มันก็เยอะเกินไอเวน โอ้โห จอห์นวิกโหมดไว้แล้วมึงไอสัตว์ ไอเฮียจอห์นวิกมึงโดนยิงได้รัวไอเฮียนี่แม่งโดนแบบ เศษฝุ่นไอเฮียแตก เศษฝุ่นไอเฮียเศษฝุ่นโอ้ ลืมเก็บลูกซองมาเฉย ปืนพกมันก็ดีนะ อย่านะมึงตัวเดียวไอ้สัตว์อย่าทำลายความฝันกูเลยเจ๊โอเค ขอบคุณครับไอ้เหี้ย นี่ ไอ้พวกชั่วพวกนี้ เกียร์ช้าด้วย เฮ้ย สตาร์คลิปนี่คือยังไงวะ อ๋อ โอ้หมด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  นี่ไงแล้วไอ้เหี้ยจอมยุทธไอ้สัตว์ โอ้โห บันไลละ บันไลข้อแล้ว โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งไม่ทะลุด้วยนะว่ะ สวย เชี่ย เชี่ยอะไรวะ ไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีนะ โอ้ยอย่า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 ทะลุเหรอ เชี่ย ก็ฟินเลยนะ อ่า สองดาว ช่างหัวแม่งแล้ว perfect M ฮะใครจะเอาเปล่า กลับมาแล้วเหรอ ขอแบบดั้งเดิม หนึ่งแก้ว อยากรู้ไหมอะไรมันใช่มันใช่มันใช่เหล้าหรือเปล่าในโอเฟชั่นนี่ไม่แน่ใจแล้ว ความลับของเหล้าสูตรดั้งเดิมก็คือ เอ่อน้ำตาลทรายแดงหรือเปล่าวะ โอ้โหเฮียช่างหัวแม่งไอ้เหี้ยน้ำตาลเฮียปล่อยแม่ง <laughs> เร็วๆเข้า คุ้มจริงเหรอวะไอ้เหี้ย สิบ สิบดาว แลก extra clip ลูกซอง กระจกปะวะ โอ้ เสือกยิงไม่ทะลุ เอ้า ไอ้เหี้ยกูต้องมีกับนี่ cover ไอ้สัตว์ ถ้าเก็บปืนคนอื่นมัน extra clip ปะวะ โอ้โหแล้วกูไม่หลบด้วย โอ้ตายวะ โอ้ติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงได้ขึ้นเงินเดือนแล้วไอ้สัตว์ โอ้ โอ้ เป็นเหี้ยอะไรวะ ขึ้นกลมาเล่นดีวะ นี่แม่นเลย ไม่ใช่ว่ามีกระจกอยู่ดีขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย กลัวมึงก่อนละเอามึงก่อนเอ้ย ชักเริ่มไม่ชอบลูกซองแล้ว ไม่น่าอัพเลยวะสิบดาวกู เชี่ย โอ้เกือบแตก กูจะไม่โดนมึงฆ่าแน่นอนไอ้หนุ่ม เหลือใครวะ ข้างนอกนี่ใครวะเนี่ย ข้างนอกใครวะ What the fuck อย่างวะเนี่ย ขอสองตัวจ้าไอ้ดูโอเคขอบคุณครับ พี่ก็ปวด อ่า มึงชี้อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย What the fuck เหี้ยเหรอวะ เหี้ยแม่งมีคนหลบอยู่ใต้เตียงสักพักแม่งโผล่มายิงตูดกูนี่กูกำหมัดเลยนะ ใครวะ What the อะไรเนี่ย ฮะ คืออะไร ช่างแม่งแน่ ถ้ามึงชี้ไปดูทำไมวะนะสรุป เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ย ฮะ คืออะไรวะ อะไรวะเนี่ย มึงบั๊กปะเนี่ย อะไรวะ โอ้ fuck เดินหาก่อนนะ โอเค ปืนพกตัวเดียวเฮียอย่านะมึง อย่าทำลายความฝันกูเลยไอ้น้อง ขอบคุณครับ เฮีย โล่งใจเลยทีเดียว โนสโลโมอย่างเดียว มอนแม่งอย่างเยอะ เนี่ย บอสนั่นเหรอ ยังไง อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว ยิงไม่โดนอ่ะคืออะไรวะ เฮ้ยมึงกิ้งได้ไงวะเพื่อนมึงโกงกูปะเนี่ย หรือว่าไม่เกี่ยว โดนปะวะ ไม่ เฮ้ยมึงอย่ามาแคมป์กูเดี๋ยวไปดิ <laughs> เดินไปดิลูก อะไร What? มึงต้องไปยาววะเนี่ยทำไมมึง โอ้โหไม่สแกน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นน้อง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 อย่าอย่าไล่อย่าไล่พี่อย่างนี้ใจเย็น ไอ้เหี้ย เอายิงไปก่อนยิงไปก่อน โอ้ โอ้โหแม่งยังถึกไอ้สัตว์มึงโกงกูแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยอย่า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 โกงอย่าอย่าอย่า คือถ้ามึงเลื่อนขนาดนี้มึงเดินเอาหน้าถูไปเลยก็ได้นะไอ้เหี้ย คุย โอ้โห โอ้โห โอ้ยไอ้บอสชั่วนี่แม่ง อะไรวะ ขึ้นกลดีกว่าไหม พ่อ อ๋อมัน เอ้ย ทำไมทำไมไรเฟิลมันมันแพงจังวะลูก กล้วย โอ้ เชี่ยเกมมึงเอาสุดจังวะ ทำไมว่าบอสเกมนี้มึงเป็น mutant ยังไงว่ามึงยิงกันไม่เข้าเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย คุณ sniper elite ใส่มันก็ได้นะวะ อย่าอย่าให้ลูกน้องช่วยหนุ่ม ไม่เอาไม่เอาทำตัวดีๆอย่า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  โอ้ยได้หนึ่งที ห่วย slow แม่งละกูไม่สนละ โอเค ชิบหาย โอ้ easy easy ก็เชี่ยตายห้าตัว เอาวะเวลเคลียร์